ค่ะ นี่ถ่ายร้านยายยายปิ่นฟ้าฟ้าพาชมให้ดูค่ะ นี่แหละ ตอนโควิดบ่ทันมาขายดีอยู่ค่ะพอโควิดมาแล้วมันสิละ เงียบเลย รถก็บ่มีเห็นบ่มี บัสคันเดียวออกไปแล้ว ขายอยู่ในวัดศรีคุณเมืองนี่ค่ะ นี่ค่ะหอระฆังหั่นพระศรีวลีศาลาพระสุข อันนี้ศาลาโบสถ์ผู้ใดเคยมาตลาดท่าด่านอินโดจีนก็คงจะเห็นนะคะเนาะ นี่แหละปล่อยว่างๆรถก็บ่มีนี่แหละโควิด นี่ล่ะร้านยายคำปินก็ได้ ขายกางเกงขายเสื้อ นี่แหละค่ะ ร้านปิ่นฟ้าพาชม ขายกาแฟพร้อมค่ะ นี่ ขายตู้แช่ในตู้เย็นก็มีเห็นปะ มันจะได้หยังก็มาซื้อเอาเด้อ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ นี่แหละขายเสื้อทักนี่แหละค่ะ เสื้อทักงามๆนี่แหละ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ